เลยไม่ใช่นะครับคืออันนี้ต้องเรียนให้ทราบนิดว่า ในหน่วยงานของไฟฟ้าเองเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของกระบวนการที่จะต้องประสานกับกกพ ที่จะต้องมา อนุญาตให้เรา ซิงเข้าไปได้แล้วไฟฟ้าหน่วยงานไฟฟ้าเองก็ต้องมาดูในส่วนของคุณภาพไฟฟ้าที่จะซิงว่ามันสามารถที่จะซิงได้แล้วมีคุณภาพที่ดีไหมมีอันตรายกับระบบไฟฟ้าที่จะใช้ของเราด้วยแล้วก็ของมาที่ระบบไฟฟ้าด้วย ตัวเนี้ยมันถึงเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องใช้ทีมงานไฟฟ้าไม่ใช่ เซลล์มาถือกระเป๋ามาเนี่ยบางคนก็เห็นแต่ราคาถูก ผมไม่ได้ว่าทางคุณกันนะ คือให้เซลล์ติดเซลล์เนี่ยมาเนี่ย ถือกระเป๋ามาอาจจะอยู่สักช่วงที่ peak ก็คืออาจจะ2 ปี 3 ปีแล้วไปเลย ไปแล้วถามว่า เขียนว่ารับประกัน5 ปีรับประกัน20 ปีรับประกันแผงแล้วนู้นเนี่ยแต่พอเวลาจะโทรไม่ติดแล้ว แต่เป็นที่มาว่าถ้าใช้ไฟของ ถ้าใช้ที่ติดตั้งกับทาง PEA เองเนี่ยไม่ว่าทาง PEA จะเอาในส่วนของ owner ตรงไหนหรือ partner ส่วนไหนมาทำเนี่ย ภายใต้แบรนด์ของ PEA เนี่ยเราจะไม่หนีไปไหนอยู่แล้วเราก็พร้อมที่จะไปดูจนถึงที่สุดอะว่าจนบอกว่าคุณภาพของแผงมันเขาเรียกอะไรมันจะมีในส่วนของประสิทธิภาพกับส่วนของไอ้ที่มันสามารถจะจ่ายไฟได้เนี่ย มันลดลงจนมันไม่คุ้มเราก็ถึงมาดูว่า25 ปี 30 ปีเนี่ยเราถึงจะเราก็รับบริการต่ออีกนะครับซึ่งตัวเนี้ยบางคนเนี่ยมองแค่ว่า เรื่องอาจจะเป็นเรื่องของ ว่ามันง่ายๆแต่บางเรื่องมันก็ต้องไปขออนุญาตพวกเนี้ยถ้าในทีมงานของไฟฟ้าเองซึ่งเป็นผู้ประสานกับกกพกับเป็นผู้อนุญาตเองเนี่ยมันก็จะไม่ต้องไปวุ่นวายว่าติดได้แต่ซิงค์ไม่ได้ซิงค์แล้วก็แบบต้องไปแอบซิงค์อะไรเงี้ยนะครับตัวนี้ก็ ฝากเป็นไอ้นี่นิดนึงเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นเรื่องสาระสำคัญเพราะว่าเราเองเนี่ยแม้กระทั่งบ้านคนบางบ้านเนี่ยไปซื้อแผงมาติดเนี่ยแล้วตัวเองมาถามผมกันว่าแล้วจะทำยังไง ผมก็เลยถามเขาว่าเอาผู้รับเหมาที่ไหนทำเอาผู้รับเหมาคนนั้นทำน่ะเขาจะต้องไปเดินเรื่องให้เราจนถึงว่า ขนานได้ไม่ใช่ติดแล้วไปเลยนะครับยังไงต้องฝากตัวนี้นิดนึงเป็นข้อคิดนะครับเป็นข้อคิดครับ